คุณผู้ชมครับโควิด สิบเก้า สร้างความกังวลครั้งใหญ่อีกครั้งให้กับคนไทย
ค่ะ
จากที่วันก่อนนี้มีเพียงแค่หนึ่งคนที่ติดเชื้อในประเทศก็คือหญิงอายุ หกสิบเจ็ด ปี อาชีพค้าขายอยู่ที่ตลาดกุ้งสมุทรสาคร ปรากฏเราได้รับการยืนยันเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาแล้วนะครับว่าจากคนคนเดียวตอนนี้กลายเป็นผลยืนยันผู้ติดเชื้อ สิบสาม คนแล้วนะครับ สิบสาม คนเนี่ยเมื่อวานจะมี หก คนที่เพิ่มขึ้นมาและเมื่อเช้ายืนยันเพิ่มอีก เจ็ด คน ถ้าจะไล่เลียง ขวามือสุดเนี่ยที่อยู่ในกรอบและเป็นตัวหนังสือสีแดงอันนี้จะเป็น เจ็ด คนใหม่ที่เพิ่มเติมขึ้นมาแต่ถ้าเราจะไล่เลียงให้ครบ
ค่ะ
จากจุดเริ่มต้นที่เป็นแม่ค้าแพปลาอายุ หกสิบเจ็ด ปีที่ตลาดกุ้งในจังหวัดสมุทรสาคร มาถึงกลุ่มที่สองที่ยืนยันการติดเชื้อ สี่คนแรกเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่าเป็นคนที่ใกล้ชิดหรือมีความเสี่ยงสูงส่วนใหญ่เป็นคนในครอบครัวคนที่ทำงานด้วยกัน
ค่ะ
กับแม่ค้าแพปลาก็จะมีแม่ของตัวผู้ป่วยเองซึ่งคนนี้น่าเป็นห่วงเป็นผู้ป่วยติดเตียงอายุ
อืม
เก้าสิบห้า ปี คนที่สองก็คือน้องสะใภ้ของผู้ป่วยอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี
ค่ะ
มีพี่สาวคนโตอายุก็มากแล้วด้วย เจ็ดสิบสาม ปี มีลูกจ้างชายชาวเมียนมาอายุ สี่สิบ ปี กลุ่มนี้เอาถ้าพูดกันตรงๆถ้าติดเนี่ยก็ไม่มีคำถามหรอกเพราะเขาคลุกคลีกันอยู่แล้ว
ใกล้ชิด
อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยเป็นพ่อค้าในตลาดกุ้งอายุ สี่สิบสอง ปีคนที่หกนะครับและคนที่เจ็ดเป็นเสมียนในตลาดกุ้งอายุ ยี่สิบสี่ ปี
อืม
สองคนนี้ไม่ใช่กลุ่มเสี่ยงสูงแล้วนะครับ ไม่ได้ใกล้ชิดกับแม่ค้าแพปลา อะแต่ก็ยังอยู่ในตลาดเดียวกัน
อืม
ก็ยังมีโอกาสที่จะอาจจะได้รับเชื้อมาได้
ค่ะ
มาถึงกลุ่มสุดท้ายซึ่งยืนยันโดยผู้ว่าราชการของจังหวัดสมุทรสาครเมื่อเช้านี้ เพิ่มมาอีกเจ็ดคนคุณผู้ชมลองดูนะฮะว่าเจ็ดคนเป็นใครบ้าง ภรรยาของลูกจ้างชาวเมียนมาอันนี้พอเข้าใจได้ก็เป็นลูกจ้างชาวเมียนมาคนที่ห้านะครับคุณผู้ชมเห็นไหมฮะ
อ่าอยู่ใกล้ชิดกัน
อยู่ใกล้ชิดกันเพราะฉะนั้นอาจติดได้
ค่ะ
คนต่อไป ผู้ที่อยู่อาศัยใกล้กับตลาดกุ้ง อ้าว
อันนี้มันชักไปขอบนอกแล้ว
เริ่มออกจากขอบของตลาดกุ้งละ
ค่ะ
ผู้อาศัยใกล้กับตลาดกุ้ง คนต่อไปอันเนี้ยผู้ว่าใช้คำว่าอยู่ระหว่างสอบสวนก็แสดงว่ายังไม่สามารถระบุตัวตนได้หรืออย่างไรอันนี้คงต้องรอความชัดเจน
ค่ะ
คนต่อไป อยู่ในตลาดนัดใกล้กับตลาดกุ้ง แปลว่าอะไร
คนละที่กันแล้ว
ไปอีกตลาดแล้ว
อืม
อีกคน เป็นคนที่มาซื้อของที่ตลาดกุ้ง อ้าว
แล้วไปไหนต่อเนี่ยสิ
แล้วก็ไม่ใช่คนที่ทำงานอยู่ในตลาดไม่ใช่แม่ค้าไม่ใช่แรงงานตอนแรกที่เรารายงานเรื่องนี้กลุ่มเสี่ยงที่กังวลกันก็คือกลุ่มแม่ค้ากับกลุ่มแรงงานต่างด้าวที่อยู่ในตลาดแต่มามีคนที่สิบสองแล้วก็คือคนที่มาซื้อของจากตลาดกุ้ง
อืม ใช่
และสุดท้ายคนที่สิบสามทำงานที่เดียวกันกับคนที่สิบสอง
โอ้โฮ
ที่มาซื้อจากตลาดกุ้ง ซึ่งก็ไม่รู้ว่าคนที่สิบสามเนี่ยมาตลาดกุ้งหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
อืม
แต่ติดจากคนที่สิบสองซึ่งเป็นคนที่มาตลาดกุ้ง คุณผู้ชมครับ รวมตอนนี้ผู้ติดเชื้ออยู่ที่สิบสามรายซึ่งจะรวมแม่ค้าแพปลาเข้าไปด้วย
ค่ะ
อยู่ที่สิบสามรายแล้ว คำถามคือ นี่มันเกิดการระบาดในระลอกสองแล้วหรือยัง เมื่อวานนี้คุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีสาธารณสุขลงพื้นที่ไปที่ตลาดกุ้งเนี่ยตอนกลางคืนนะฮะช่วงสักประมาณสองทุ่มเนี่ยฮะ ช่วงที่ท่านอนุทินลงพื้นที่ไปเนี่ย ก็เปิดตัวเลขออกมาแล้วว่าได้ยินแล้วนะตอนนี้มันมีตัวเลขออกมาแล้วนะว่าสิบสามรายแต่เดี๋ยวต้องรอยืนยันจากผู้ว่าซึ่งผู้ว่าก็มายืนยันตอนเช้า ช่วงที่คุณอนุทินไปเนี่ยคุณอนุทินก็บอกนะครับว่าคือเฉพาะผู้พักอาศัยในตลาดกุ้งของจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่พัน คนส่วนใหญ่เป็นแรงงานต่างด้าวมีคนไทยอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ตรวจเชื้อไปแล้วเนี่ย สองพัน คนซึ่งเป็นลบแต่พบติดเชื้อเนี่ยสิบสามราย คุณอนุทินยืนยันว่า ถึงแม้จะมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นแต่ก็ยังไม่เป็นที่ต้องกังวล ขอให้ทุกคนสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาและล้างมือบ่อยๆย้ำว่าปัญหาทั้งหมดตอนนี้ในพื้นที่ขอให้ระบบการควบคุมโรคได้ทำงานก่อน ยังไม่ใช่การระบาดระลอกสอง
นับจำนวนว่าโอ้โหตรวจกันเป็นพันๆหลายพันคนแล้วใช่ไหมครับผม อ่า เราเจอ เอ่อผู้ที่ติดเชื้อในขณะนี้ประมาณ สิบสองคนสิบสอง สิบสามคน ก็ยังถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ที่ต่ำอยู่นะครับแล้วก็คิดว่า เอ่อระบบการควบคุมโรคก็จะขยายต่อไปเรื่อยๆ ตอนนี้ทราบมาหมดแล้วว่าความเคลื่อนไหวของผู้ติดเชื้อคนแรกเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับเขามีอาชีพ ขึ้นแพ กุ้งที่นี่แล้วก็เขาก็รวบรวมกุ้งทั้งหลายแถวนี้แล้วก็เอาไปขายอีกตลาดหนึ่งซึ่งเดี๋ยวเราก็จะต้องตามไปที่ อีกตลาดหนึ่งที่เขาไปขายปลีกต่อแล้วก็ไป หาบุคคลสัมผัส ที่เกี่ยวข้องกันเนี่ยมาทำการตรวจ จริงๆคำว่าเข้มงวดขึ้นกว่าเดิมก็คือ ก็ต้องใส่หน้ากากอนามัยกันตลอดเวลานะครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลาสักวันสองวันนะครับ วีคเอนนี้ กรมควบคุมโรคคงไม่ได้ไปเที่ยวไหนแล้วนะ ก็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 คงต้องต้อง อยู่สอบสวนโรคที่นี่แล้วก็ตรวจ หาเชื้อนะครับให้ได้มากที่สุด
คุณอนุทินพูดว่ากรมควบคุมโรคคงไม่ได้ไปเที่ยวไหนแล้วเพราะช่วงนี้ก็ใกล้หยุดยาวปีใหม่นะฮะใกล้เทศกาลต่างๆแต่คงต้องทำงานกันอย่างเต็มที่
ค่ะ
ทีนี้จะทำอะไรกันบ้างในเบื้องต้นของจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยเมื่อเช้านี้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดคุณวีรศักดิ์วิจิตรแสงสีระบุนะครับว่าเบื้องต้นมีการสั่งการว่าห้ามเคลื่อนย้ายแรงงานออกนอกพื้นที่ แรงงานจะต้องอยู่ในพื้นที่เท่านั้นคือสมุทรสาคร
อืม
รวมถึงหยุดการทำงานของศูนย์ One Stop Service ไว้ก่อนก็จะเป็นศูนย์ที่เกี่ยวข้องกับแรงงานเช่นเดียวกัน
ค่ะ
เพื่อป้องกันไม่ให้แรงงานเนี่ยมารวมตัวกันเยอะๆ ตอนนี้จะยังคงสองคำสั่งนี้ไว้ก่อนนะครับเนี่ยฮะในเบื้องต้นของจังหวัดสมุทรสาครซึ่งทั้งสองคำสั่งนี้เมื่อวานนี้เนี่ยก็มีการส่งต่อเป็นลักษณะของตัวคำสั่งออกมาอย่างเป็นทางการ
อืม
มันก็เกิดความกังวลกันว่าเอ๊ะเมื่อเริ่มจะเคลื่อนย้ายแรงงานห้ามย้ายแล้วมันจะนำไปสู่การล็อกดาวน์อะไรหรือไม่อย่างไร เมื่อวานช่วงของการแถลงข่าวซึ่งเป็นช่วงกลางวันนะครับคุณหมอโอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคแถลงพร้อมกับคุณหมอโสพลเอี่ยมสิริถาวรผู้อำนวยการกองโรคติดต่อก็ระบุนะครับว่าในเบื้องต้นนั้นยังถือว่าไม่ใช่การระบาดในระลอกสองเพราะการระบาดระลอกสองเนี่ยนิยามของคำว่าระบาดระลอกสองคือ คนติดเชื้อต่อกันโดยไม่สามารถหาต้นตอได้ แต่กรณีนี้ เรากำลังติดตามหาต้นตอซึ่งเบื้องต้นยังยังพอหาต้นตอได้อยู่ ก็จะไปตรงกับที่คุณอนุทินพูดตอนกลางวันก็คือ เชื่อว่าทั้งหมดมาจากแรงงานต่างด้าวที่ทำประมง
อืม
คือถ้าฟังแบบนี้ หญิงอายุห้าสิบเจ็ดที่อายุหกสิบเจ็ดที่ทำอาชีพค้าขายอยู่ที่แพปลาซึ่งเป็นคนตั้งต้นเนี่ยเธอไม่ใช่คนแรกหรอกครับ
ค่ะ
เธอไม่ใช่คนแรกแต่คนแรกเนี่ยน่าจะเป็นแรงงานต่างด้าวทำประมงก็คือที่นี่เขาทำแพปลากับแพกุ้งแพกุ้ง ดังนั้น แรงงานต่างด้าวเอาเชื้อมาติดเธอแล้วหลังจากนั้นมันจึงเกิดการระบาดยังไม่ใช่การระบาดระลอกสองเพราะยังพอจะหาที่มาที่ไปของโรคได้ กลุ่มเสี่ยงบ้าง กลุ่มเสี่ยงที่ตอนนี้เอาเฉพาะหญิงค้าแพปลาอายุหกสิบเจ็ดคนนี้จะมีทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบห้าคน
ค่ะ
เนี่ยฮะซึ่งในหนึ่งร้อยหกสิบห้าคนเนี่ยเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงทั้งหมดยี่สิบหกรายก็จะเป็นคนในครอบครัวคนในตลาดคนที่คลุกคลีทำงานอยู่ใกล้ชิดกัน กลุ่มเสี่ยงต่ำจะมีหนึ่งร้อยสามสิบเก้ารายซึ่งก็จะส่วนใหญ่เป็นแรงงานในตลาดกุ้ง เป็นคนไทยสิบสี่เป็นเมียนมาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าซึ่งกลุ่มนี้ทยอยตรวจกันอยู่นะครับรวมกับคนอื่นๆก็ประมาณ สองพัน ถึง สี่พัน คน แต่ อันนี้มันเป็นข้อมูลของเมื่อวานกลางวัน
อืม
เรายังคงต้องรอข้อมูลของวันนี้แล้วล่ะครับคุณผู้ชมครับเนื่องจากว่าก็อย่างที่เรารายงานไปตั้งแต่ต้น เพิ่มมาอีกเจ็ด ต้องไล่เรียงไทม์ไลน์ของอีกทั้งเจ็ดคนเลยนะครับ
ใช่
เพราะว่าทั้งเจ็ดคน ไปใกล้ชิดใครบ้างกลุ่มเสี่ยงสูงเสี่ยงต่ำของแต่ละคนมีจำนวนเท่าไหร่บ้างรวมไปถึงมาตรการต่างๆที่จะออกมาเพิ่มเติมเนี่ยขณะนี้เรากำลังรอแถลงของทางศูนย์สบคอยู่
ค่ะ
ว่าวันนี้จะจัดการกันอย่างไรต่อไปแต่ทีนี้ความกังวลเรื่องของอาหงอาหารทะเลต่างๆมันยังกินได้อยู่ไหมฮะ
คือตอนนี้คนกลัวแล้วค่ะว่าอาหารทะเลเนี่ยปลอดภัยไหมเพราะว่าเกิดขึ้นตลาดกุ้ง
อืม
รองอธิบดีกรมประมงค่ะ คุณวิชาญอิงศรีสว่างยืนยันเลยบอกว่าปัจจุบันยังไม่มีรายงานการตรวจพบโควิด สิบเก้า ในผลิตภัณฑ์สัตว์น้ำแต่อย่างใด นอกจากนี้พวกเชื้อไวรัสอย่างซาร์เมอร์สในสัตว์น้ำสัตว์เลือดเย็นก็ไม่เคยเจอมาก่อน เพราะฉะนั้นขอให้มั่นใจ และยืนยันเลยว่าตอนนี้เข้มงวดมาตรการเรื่องของการควบคุมการตรวจสอบสินค้าสัตว์น้ำมีการสุ่มตรวจนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือจะต้องไม่มาตรฐานหรือว่า จี เอ พี สุ่มตรวจอยู่ตลอดใช้ทุกชุดทดสอบอยู่เป็นระยะมั่นใจได้
ครับคือตอนแถลงก็พูดอย่างนั้นแต่หลังจากที่แถลงออกมามันก็มีคนต้องยอมรับเข้าไปคอมเมนต์เข้าไปวิพากษ์วิจารณ์เอาก่อนหน้านี้ที่เจอในแซลมอนล่ะ
ที่ต่างประเทศไง
ใช่ไหมฮะ
อืม
มันถึงเกิดเป็นประเด็นขึ้นว่าอ้าวแล้วอาหารทะเลอย่างไรแต่ก็แถลงยืนยันว่าก็ยังคงปลอดภัยอยู่
ค่ะ
นี่นี่คือกลุ่มก้อนใหม่ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับอย่างที่บอกนะครับรอแถลงชัดๆสร้างความกังวลจริงๆ